ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านคลอง สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ภูมิใจเสนอ หน่วย วันคืนชื่นอุรา โดยครูนกใหญ่ สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi Kids กลับมาพบกับคุณครูนกใหญ่จี๊บจี๊บอีกแล้วนะคะ How are you today? วันนี้เด็กๆสบายดีกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆสบายดีก็ตอบไปเลยว่า I am fine. I am great. I am very well. I am happy. ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ คุณครูนกใหญ่นะคะ จะพาเด็กๆค่ะ ไปเรียนรู้ค่ะในหน่วย วันคืนชื่นอุรานั่นเองค่ะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ โดยคุณครูนกใหญ่จะเล่านิทานให้เด็กๆฟังนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เย้ นิทานเรื่อง กลางวันกลางคืน เรื่องวนิดาธนพฤทธิบดี ภาพพรเนตรอารามมงคลวิชัย พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คน สัตว์ สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อ ตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูสิเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ ชื่อว่า กลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะเด็กๆ ดวงอาทิตย์เกิดขึ้นในเวลากลางวันค่ะเด็กๆ และดวงจันทร์เกิดขึ้นในเวลากลางคืนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ